เกษตรนครพนมจัดงานฟิวเดย์เดินหน้าสู่ฤดูกาลผลิตใหม่ปี 64 ชูแตงโมไร้เมล็ด เป็นต้นแบบเรียนรู้การผลิตพืชที่ปลอดภัย พร้อมแนะช่องทางรายได้จากวัสดุเหลือใช้การเกษตร เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก เครือข่ายอำเภอท่าอุเทน ไร่คุณเตือนใจบ้านท่าจำปา หมู่ที่ 2 ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม นายพิสารพงษาพิษ เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือฟิวเดย์แตงโมไร้เมล็ดนครพนม ประจำปี 2564 ซึ่งภายในงานมีการให้บริการด้านการเกษตรแบบครบวงจร พร้อมจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้ ในการลดต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกร การลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร พร้อมการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ ซึ่งมีนางสาวกันณฐาอภินนทนา เกษตรจังหวัดนครพนม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้บริการทางการเกษตร แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมงาน มีการกำหนดจุดคัดกรอง และดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด นายพิสารพงษาพิษ เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเปิดเผยว่า ในการจัดกิจกรรมการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในครั้งนี้ เป็นการสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับเกษตรกรในพื้นที่ ถึงการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ที่จะต้องเกิดการลดต้นทุนการผลิต มีการผลิตพืชที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ อีกทั้งจะต้องลดมลพิษที่เกิดจากการทำกิจกรรมด้านการเกษตร ของเกษตรกรในพื้นที่ให้น้อยลง ในการจัดงานจึงเกิดการบูรณาการของหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการด้านการเกษตร รวมไปถึงการลดต้นทุนการผลิต และการเชื่อมโยงด้านการตลาด โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็นกลุ่มย่อยและหมุนเวียนเรียนรู้ตามสถานีต่างๆ ด้านนางสาวกันณฐาอภินนทนาเกษตรจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่าสำหรับในปี 64 นี้ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ได้คัดเลือกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก เครือข่ายอำเภอท่าอุเทน บ้านท่าจำปา หมู่ที่ 2 ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน ซึ่งจะดำเนินกิจกรรมเป็นศูนย์เครือข่าย ด้านศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีสินค้าเกษตรหลักคือแตงโมไร้เมล็ด ที่เป็นสินค้าที่มีความโดดเด่นอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดนครพนม ซึ่งมีคุณเตือนใจบุพศิริ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายอำเภอท่าอุเทน และเป็นประธานแปลงใหญ่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกแตงโมไร้เมล็ดสีสงคราม ที่มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมมาโดยตลอด
งาน Field Day พี่ว่ามันสำคัญมาก มันเป็นการรวมความรู้ทุกๆหน่วยงานนะคะ มาไว้ที่เดียวแล้วก็ ปีละครั้ง พี่ว่ามันจำเป็นมาก อยากให้ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะเข้ามาศึกษาในช่วงวันงานมา เก็บไอเดีย เก็บความคิดมารับความรู้นะคะ แล้วก็มา ศึกษาวิธีการใหม่ๆ แล้วก็หลายๆ พืชหลายๆ สาขา วิชาเกษตรหลายๆ ตัวไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์ก็จะรวมในงานเดียวกันก็เห็นว่าสำคัญมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าร่วมงานค่ะ สำหรับศูนย์สปก.เครือข่ายอำเภอท่าอุเทนนะคะ ที่ไร่คุณเตือนใจก็ สำหรับท่านที่ต้องการเรียนรู้เรื่องของการผลิตพืชในโรงเรือน การปลูกแตงโมนะคะ หรือการปลูกพืชหลังนาต่างๆ ก็ จะมีการถ่ายทอดความรู้ มีการ แชร์ความรู้พวกนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลย
ซึ่งศูนย์เรียนรู้จุดนี้มีเทคโนโลยีที่โดดเด่นในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแตงโมไร้เมล็ด ได้แก่ 1. การปลูกแตงโมไร้เมล็ดในพื้นที่หลังฤดูทำนาและในโรงเรือน 2. การใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี 3. การจัดการดินและปุ๋ยที่เหมาะสมสำหรับการปลูกแตงโมไร้เมล็ด 4. การบริหารจัดการน้ำและระบบการให้น้ำ 5. วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและการแปรรูปของแตงโมไร้เมล็ด จึงเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่ให้เกษตรกรได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติได้จริง
ก็มันจะได้ความรู้เรื่องการเกษตรนะคะเพราะว่ามันมีหลายบูธจะรู้เกี่ยวกับชลประทานการปลูกพืช
ดำเนินการอยู่จุดนั้นนะครับนี่ครับท่าน ตรงนี้นะครับ ดูแลพื้นที่ของ ท่าอุเทน
แล้วก็การทำปุ๋ยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ยังไงก็ขอส่งไมค์ให้พี่เทพ
แล้วมีกิจกรรมหรือว่าฐานเรียนรู้ไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
บรรยายต่อสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะปล่อยให้เกษตรกร
ตอนนี้ก็
เข้าสู่พิธีการ
ดูไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าจะเป็นปลูกพืชนะคะ ก็เมล็ดพันธุ์อะไรแบบนี้ก็คือแนะนำเรื่องการ กำจัดศัตรูพืชนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีแบบปลูกผักสวนครัวอะไรแบบนี้ก็จะนำไปปรับใช้ค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีงานที่แบบให้คนมารวมกันเยอะๆแบบมีหลายบูธให้เราได้มาร่วมทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าส่วนมากมันจะแยกกันอยู่แล้วทีนี้มันนานๆมันจะมีแบบมารวมทีเดียว เรามาวันเดียวเราก็ได้ความรู้ทุกอย่างทีเดียวพร้อมกันก็เป็นสิ่งที่
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้ภาคเกษตรกรเนาะจากอำเภอโพนสวรรค์นะครับ มาร่วมงาน Field Day นะครับวันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับที่ไร่คุณเตือนใจนะครับแตงโมนะครับศรีสงครามครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่มีประโยชน์มากเพราะว่าหลาย ๆ หน่วยงานเนาะ ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ได้เอาเทคโนโลยีของแต่ละหน่วยงานนะครับ มา ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรนะครับ ได้รับทราบนะครับ เพื่อที่เกษตรกรนะครับ จะได้นำไปปรับใช้นะครับใน แปลงของเกษตรกรเองนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยนะครับ ช่วยให้เกษตรกรสามารถที่จะลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ให้กับเกษตรกรได้นะครับ
สำหรับกิจกรรมฟิวเดย์ประจำปี 2564 ประกอบด้วยกิจกรรมหลัก สถานีเรียนรู้เพื่อการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรจำนวน 6 สถานีดังนี้ 1. การรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร โดยมีวิทยากรจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนม คอยให้ความรู้และคำแนะนำด้านมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร 2. การใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมีวิทยากรจากกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ซึ่งเกษตรกรจะได้รับความรู้เรื่องการผลิตและการใช้สารชีวพันธุ์ 3. การจัดการดินและปุ๋ยที่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช วิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินนครพนม เกษตรกรจะได้รับความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดินและการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า วิทยากรจากโครงการชลประทานนครพนม เกษตรกรจะได้รับความรู้เรื่องระบบการให้น้ำในไร่นาและโรงเรือน 5. การปลูกแตงโมไร้เมล็ดในระบบโรงเรือน และพื้นที่หลังฤดูทำนา วิทยากรจากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แตงโมไร้เมล็ด ซึ่งเกษตรกรจะได้รับความรู้ เรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตแตงโมไร้เมล็ด 6. การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ เกษตรกรจะได้รับความรู้ เรื่องการแปรรูป การผลิตทางการเกษตร การทำการตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรองและการให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ และนิทรรศการต่างๆ เช่น การจัดนิทรรศการและการให้บริการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์หนึ่งที่ได้รับความสนใจ คือการแสดงนิทรรศการการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร มีการนำเทคโนโลยีการเผา เช่น การเผาถ่านไบโอชา พร้อมผลิตภัณฑ์จากถ่านไบโอชา และการปรับปรุงบำรุงดิน การสร้างมูลค่าและรายได้เพิ่ม จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ก่อให้เกิดการสร้างอาชีพและรายได้ของเกษตรกรในพื้นที่มากยิ่งขึ้น ทีมข่าวประชาสัมพันธ์ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม